กลับมากับค่ายหนัง cartoon สุดรักของผมอย่าง dreamworks ที่ล่าสุดปล่อยตัวอย่าง Shrek 5 ออกมาที่มีลางสังหรณ์ว่ามันจะเห่ยยังไงก็ไม่รู้อะผมรักค่ายนี้จริงๆนะ แล้วอย่างที่พวกคุณรู้ว่าผมรัก How to Train Your Dragon มากขนาดไหน แต่สำหรับตัวรองที่ผมชอบพอๆกันเลยเนี่ย เป็นของหนังเรื่องเดียวที่ผมมองว่ามันไม่มีจุดบอดอะไรเลย คือมันดีทั้งบททั้งตัวละครแล้วก็ลามไปยันเพลงอะติดอย่างเดียว marketing มันหมาไปหน่อย ซึ่งมันเกี่ยวกับมหาวายร้ายหัวลูกโป่งสุดหล่อไร้เทียมทาน Megamind นี่จะเป็น Aftermath คลิปแรกในรีวิวฉบับ rework ที่ผมจะลอง format รายการนี้ใหม่ด้วย ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็บอกกันมาได้เลยนะครับ ซึ่งเริ่มจาก ขจัดสิ่งแรกออกไปก่อนคือมันคือ 10 เต็ม 10 แน่ๆ ถ้าผมให้นะ Megamind เป็น cartoon hero แนวตลกผสมล้อเลียนกับวัฒนธรรมหนัง hero ในตอนนั้น โดยพระเอกเป็นตัวร้ายเอเลี่ยนตัวฟ้าหัวโต ผมก็คิดว่าแม่งน่าจะล้อ Brainiac ของ DC อะและเขาสู้กับ hero ที่พลังเหมือนซูเปอร์แมนแต่เป็นแบรดพิตต์อะนั่นคือ metroman เนื้อเรื่องเล่นกลับหัวทำให้มาแป๊บเดียวมันก็น่าสนใจมากนะ ติดอย่างเดียวคือมันดันแพ้ให้กับ cartoon วายร้ายกลับใจเรื่องหนึ่งที่มีไอ้เปียกตัวเหลืองๆเนี่ยติดมาด้วย ที่ผมเสียใจก็คือไอ้ Despicable Me เนี่ยหนังรวมๆกันในสต็อกนะ ตอนนี้ 6 ภาค แล้วผมเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าภาค 4 มันออกมาปีที่แล้วอะซึ่งผมนึกว่ามันยังไม่ออก อดด่าเลยปะโถเอ้ยแต่กลับกันสิ่งเดียวที่ Megamind ได้กลับไปนั่นก็คือเขาลืมใส่เคราให้แกในโปสเตอร์ แถมกับไอเนี่ย Megamind โดนฝังลืมไปเลยจนมาช่วงหลังๆเนี่ยแหละเลยได้ลุกขึ้นมาหายใจบ้าง ในหัวผมมันคือหนังเด็กที่สอนเด็กจริงๆอะไม่ใช่แค่บอกว่าคนดีอยู่เหนือคนร้าย แต่คนร้ายอะมันไม่ได้ร้ายตลอดต่างหาก ผมเทียบเลยแล้วกันตัวละครใน cartoon เรื่องอื่นอะในเวลาเดียวกันมันจะมีตัวละครที่เป็นตัวกลมแค่ 1-2 ตัว แต่สำหรับ Megamind ตัวละครมันเป็นตัวกลมกันแทบหมดทุกตัวเลย เรามีวายร้ายที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นวายร้ายจริงๆเลยแค่เขาคิดว่าเขาควรจะเป็น เรามีนางเอกที่เกลียดวายร้ายแต่ก็กลับมาลงเอยกับหนึ่งในนั้น เรามีไอ loser ที่ดันได้เล่นบทเทพ เรามีลูกกระจอกวายร้ายที่เกิดมาเพื่อรับใช้นาย แต่นายดันไม่อยากร้ายแล้ว และเรามี metroman ตอนเด็กอะเราดูอะไรเข้าไม่ถึงหรอก แต่สิ่งที่พิเศษของเรื่องนี้ก็คือยิ่งเราโตและยิ่งกลับมาดูอะมันก็จะยิ่งสุดยอดมากขึ้นเรื่อยๆอะหนังเรื่องนี้มันเจอปัญหาเดียวกันกับที่ Transformer 1 โดนอะนั่นคือ Marketing มันอุบาทมาก และตอนนั้นปี 2010 อะคือ dreamworks สมัยนั้นมันไม่เหมือน Pixar หรือ Disney อะที่ตั้งแต่ Toy Story ขึ้นมาแกแจ็คพอตทุกเรื่อง แต่ dreamworks ถ้ามันไม่เจ๋งมันจะเจ๊ง ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เจ๋งมากๆอะก็คือไอเดียตัวร้ายของหนังนี่แหละ นั่นคือ ฮาวคือตากล้องที่น่ารักและลามกจกกระเปดในเวลาเดียวกันนะ
ฉันยังไม่อยู่ในอารมณ์อยากเจอคนเยอะ ๆ เลยนะ
ไม่ไม่ไม่เหมาะเลย เพราะมีแค่เราสองคน
ถึงแกจะดูซื่อบื้อนะ ซึ่งไม่ใช่แกโง่เลย แต่แกก็มีความรัก แกดันไปตกหลุมรักกับนักข่าวสาวที่แกทำงานด้วยก็คือร็อกแซนฮาวชีวิตแกไม่มีอะไรเลยแค่นอน gaming แล้วก็ทำงานอะฮาวมันแค่ทำหน้าที่เป็นพี่โหน่งหรือตัวฮาในหนังแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ลืม มึงฟังให้ดี
และแกก็ทำหน้าที่นั้นดีด้วย แถมอยู่ดีๆก็มีไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์มาแย่งหญิงจากแกไปอีก และจากการวินิจฉัยเบื้องต้นน่ะ คือไม่ว่ายังไงก็ตามอะตอนเด็กๆอะฮาวมันโดนบูลลี่มาแน่ๆ แต่ไม่ใช่เพราะเขาเป็นเด็กเนิร์ด มันเป็นเพราะเขาเป็นตัวประหลาด อย่างหนึ่งคือนอกจากเขาจ้ำม่ำแล้วก็นิสัยแปลกๆอะซึ่งตัวหนังก็สามารถปล่อยผ่านให้ฮาวเป็นตัวละครแบบนี้ไปเลยได้ ยกเว้นว่าเขาไม่ทำ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนที่แกดันไปได้สสารเทพเจ้าของ Megamind ที่สกัดจากรังแคของ metroman และหลังจากที่ตรงนั้นบทแกก็เปลี่ยนไปเลย เราเชื่อสนิทว่ามันคือตัวฮาแต่บทจริงๆของไอ้ฮาวอ่ะมันคือสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองแต่มันเท่ดีอ่ะก็คือตัวร้ายเงา ตั้งแต่ที่ Megamind มันพยายามจะสอนผิดถูกชั่วดีให้ฮาวที่ได้ลิขิตเป็น hero ชื่อว่าไททันแต่ด้วยความอัจฉริยะของแกเนี่ยแกเขียนคำว่าไททันไม่เป็นมันเลยกลายเป็นไทเทนที่แปลว่าแน่นเปรี้ยแต่ก่อนที่ฮาวจะได้เป็น hero แกก็เคยเป็นคนมาก่อน คนที่หลงรักล็อกแซนหัวปักหัวปั๊มเขาก็ยังคงมีความต้องการแบบมนุษย์อยู่ เขาไม่ได้โดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเขาต้องเสียสละเพื่อผู้คน สิ่งที่ Megamind สอนให้มันคือให้เขาชินกับพลังตัวเอง แกเลยคิดจะไปจีบล็อกแซนในร่างนี้ แต่แกโดนตวาดกลับมาแบบเจ็บๆ เพราะว่าแทนที่แกจะค่อยเป็นค่อยไป เหมือนที่คนสติดีเขาทำกันอะแกเดินโยนล็อกแซนข้ามตึกอะไปขโมยดอกไม้มาให้อะไรบ้าง ซึ่งผมว่ามันชัดเจนพอสมควรอะว่าความคิดเดียวที่ฮาวมันมีเกี่ยวกับการจีบหญิงอะมันคือมาจากเกม RPG ที่เอาดอกไม้ไปให้หญิงนะเขาจะชอบอะแกโดนขยี้ความฝันจากผู้หญิงที่แกรัก พอสาวทิ้งแกเลยไม่สนอะไรเลยทีนี้ เพราะเป้าหมายที่แกอยากจะทำมันจมหายไปแล้ว พอ Megamind กลับมาใช่อีกทีนึงคือแกนั่งกดเกมอยู่ในบ้านแล้วอะและแกไปปล้นทองมาด้วย นั่นแหละตอนที่บทวายร้ายเงาเริ่มทำงาน พอแกรู้ว่า Megamind นี่แหละเป็นคนหลอกแก แกเลยเริ่มบ้าทำลายทุกอย่างที่กะจะมาขวางทางแกให้ได้ และแกเลยเริ่มเล่นบทพระเจ้า ไม่ใช่แนวโฮมแลนเดอร์ที่เล่นการเมืองนะ แต่แกจะเล่นบทพระเจ้าที่ทำอะไรก็ได้อะเพราะแค่เขาใจแตกสลายจากผู้หญิงคนเดียว เลยทำลายทั้งเมืองให้ลุกเป็นไฟ นั่นคือสิ่งที่ real ที่สุดที่ผมเคยเห็นนะมันคือฮาวคนละคนกับครึ่งเรื่องแรกเลยฮาวคือตัวละครที่สะท้อนว่าถ้าพลังมันไปอยู่ผิดคนมันจะเป็นยังไง โดยเฉพาะคนที่มีแผลในใจอยู่แล้ว มันเจ๋งนะที่ดูครั้งแรกเราแทบจะไม่รู้เลยว่าฮาวจะกลายเป็นตัวร้ายอะฮาวมันเหมือนเด็กไม่รู้จักโตที่ดันได้พลังมาอยู่กับตัว แต่ฮาวก็ยังโชว์ความกลัวแล้วก็ความลังเลในการลงมือทำของมันอยู่ แค่ความโกรธและโมโหมันบังตาแกเยอะเกินไปอะยันตอนสุดท้ายที่แกแค้น Megamind มาก แกเลยลุกขึ้นเต้นอย่างดีใจ
I'm back I'm back.
อย่างแรกเลยคือผมไม่รู้นะทีมงานในไทยเราใครเป็นคนกำกับนักพากย์แต่เขาพากย์ดีกันทุกตัว โดยเฉพาะนาเจี๊ยบเชิญยิ้มที่พากย์ดีจนดูกี่ทีแกก็ตลกอะแถมผมว่าดีกว่าฉบับที่วิลเฟอร์เรลพากย์ไว้อีกนะ ซึ่งวิลเฟอร์เรลอะเขาก็ทำได้สุดยอดแล้ว
ถ้าจะยับยั้งข้าต้องหาข้าให้เจอก่อน metroman
รู้กันนะว่าเขาเป็นตัวร้าย แต่ประเด็นก็คือแกสู้กับ metroman มันเป็น10 ปีแล้วมั้ง แต่ตอนต้นเรื่องของหนังอะเราดันเห็นเขาทำสำเร็จ เพราะ metroman แกเล่นตายตั้งแต่ต้นเรื่องอะแกเลยเล่นบทราชาครองเมืองไป แต่พอแกสำเร็จปุ๊บแกก็เคว้งไปเลยทีนี้ แกเวลตันในเกมที่มันไม่อัปเดตแล้วอะจนอย่างที่ผมบอกตอนฮาวว่าแกเอารังแคของ metroman มาสกัดเพื่อสร้าง hero มาเติมเต็มความอ้างว้างในจิตใจแก ที่ขนาดแกไปคุยกับรูปปั้น metroman ที่แบบเพื่อนตายแล้วไปคุยหน้าหลุมศพแก จนเกิดมาเป็นไอ้แน่นเปี้ยไทเทนนี่แหละ แกเลือกที่จะถอนพลังได้นะ แต่แกก็อยากจะลองดวงดูหน่อย โดยการมาฝึกให้ไอ้หยิมนี่เป็น hero แทน ระหว่างที่แกก็มีบทรองเป็นการปลอมตัวเป็นร่างมนุษย์ ไปคุยกับร็อกแซนเพื่อหวังจะรู้เรื่องการเป็น hero แต่แกก็ติดลมบนไปชอบนางซะเอง ถึงขั้นที่แกต้องไปเก็บกวาดซากที่แกทำพังเอาไว้อะและอีกตัวหนึ่งที่บทมันเด่นอยู่นะ และหลายคนน่าจะมองข้ามเลย คือน้องหัวปลาตัวกอริลลาชื่อว่ามินเนี่ยนอะที่ก็เป็นลูกกระจอกใช้งานของ Megamind แต่พอนายติดหญิงแล้วก็ไม่อยากเลวแล้วอะตัวมินเนี่ยนเองก็รับไม่ได้แล้วก็ทิ้ง Megamind ไปตามฝัน แต่มันก็ไม่เคยลงเอยด้วยอะไรสวยๆอะเพราะยิ่งฉากในสายฝนที่ร็อกแซนมาไล่ Megamind แล้วพูดออกไปแบบเต็มใจ ว่าตัวเขาเองเป็นแค่คนเลวๆคนหนึ่งที่มาหลอกให้นางรัก และนางจะเกลียดเขายิ่งกว่าอะไร ที่เจ็บที่สุดเลยคือเขาก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาลงมือต่อ เขารู้ว่าเป็นคนเลวมันจะได้อะไรไม่ได้อะไร และสิ่งที่เขาไม่ได้แน่ๆ นั่นก็คือตอนจบดีๆ แถมมีหนำซ้ำไอ้ hero ที่เขาอยากจะสร้างให้มันเป็นอ่ะ มันดันกลายเป็นวายร้ายที่คิดไม่เป็น และเขาหยุดมันไม่ได้ ตั้งแต่ metroman ตาย เขาก็เลวเต็มที่ไม่ออก แต่เขาก็สว่างไม่ออกเหมือนกัน ตอนนี้เขาไม่ใช่อะไรเลย ไม่ใช่ทั้งวายร้ายแล้วก็ไม่ใช่ hero เขาเป็นเหมือนแค่คนธรรมดา คนธรรมดาที่โดนแกล้ง โดนเหยียด โดนรังแก เลยต้องมาเป็นตัวร้าย คนที่โตมาโดนสอนว่าทำชั่วคือสิ่งที่ถูก และสิ่งเดียวที่เขาทำได้ มันก็คือการทำเลว และสิ่งที่คนเขียนบทมอบให้ Megamind มันคือการลงเอยกลับไปในคุก คือที่ที่แกคิดว่าแกควรจะอยู่ที่สุด เพื่อไม่ให้ออกไปสร้างปัญหาอีก จนเขามาเห็นภาพร็อกแซนที่มาขอให้เขาช่วย และประโยคที่นางเลือกจะพูด ก็คือนางเห็นความดีในตัว Megamind ซึ่งเป็นไม่กี่คนที่พูดแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาขอโทษออกมา จริงอยู่ที่เขาเคยแย่ แต่ถ้าเขาอยากจะกลับใจ มันก็ไม่เคยมีอะไรสาย Megamind ก็กลับมาคืนดีกับมินเนี่ยน เขาก็เตรียมจะแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาด มันหลอมรวม กลายเป็นการปะทะของสองวายร้าย หรือจะให้ถูก หนึ่งในนั้นคือมหาวายร้าย พร้อมกับการกลับมาของ metroman แต่กลายเป็นว่าร่างที่เขาเอาไปสู้กับฮาวอ่ะมันคือมินเนี่ยน และไอ metroman คนนั้นอ่ะก็คือตัวเขาเอง เขารู้ว่าเอาร่างจริงมายังไงก็ไล่ฮาวไม่ไป การใช้ร่าง metroman มันหมายถึงแกยังไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าเขาเป็นวายร้ายกลับใจไม่ได้ คนรอบตัวยกเว้นร็อกแซนก็ยังกลัวเขาอยู่ เพราะว่าอย่าลืมนะ ว่าแกเนี่ยแหละคนฆ่า metroman คือถ้าคุณเป็นคนในเมืองอ่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่ง hero ขวัญใจเมืองคุณโดนตัวร้ายฆ่า แล้วไอ้ตัวร้ายนั่นอ่ะก็มาทำลายเมืองคุณต่อ แต่อีกอาทิตย์หนึ่งแกดันกลับมาไล่วายร้ายตัวใหม่ ในขณะที่ปลอมตัวเป็น hero คนนั้นที่แกฆ่า หลังจากแกทนความโหดของฮาวไม่ได้ แกเลยโดนเขวี้ยงขึ้นฟ้า รอตกลงมาสู่ความตาย ซึ่งซีนนี้ก็เป็นซีนทั้งเปิดและปิดของหนังด้วย เขาหล่นลงจากฟากฟ้าพร้อมที่จะตาย จากทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็มีแค่อย่างเดียวที่เขาทำได้ และดีที่สุด นั่นคือการแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง และดูดซับพลังของฮาวคืน โดยไม่ได้ฆ่าฮาวด้วย ตอนจบแกก็ได้ลงเอยกับร็อกแซน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตเป็น hero ที่แกรุ่งมาพอกับตอนเป็นวายร้าย นิสัยเขาก็ยังขี้กวนประสาทเหมือนเดิมอะแต่ที่เปลี่ยนมันคือความคิด แล้วรู้อะไรปะหลังจากคุณดูจนจบเรื่องแล้วอะแล้วกลับไปย้อนดูตอนต้นใหม่อะหน้าตาของ Megamind มันจะเปลี่ยนไปเลย ตอนต้นราศีวายร้ายเขายังสง่าอยู่ หน้าแกจะดูแหลมๆ แล้วก็คิ้วจะดูโก่งๆ ที่เอาจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนโมเดลอะไรหรอก แต่พอมาตอนท้ายเรื่อง ตัว Megamind มันจะดูหล่อขึ้นมากอะมันคือการเปลี่ยนสีหน้า ที่ก็เหมือนแกเปลี่ยนตัวตนไปด้วยอะ พูดถึงพระเอก มันก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูด ถึงผมจะพูดมาทุกตัวละครแล้วนะ แต่ตัวละครที่สำคัญที่สุดของเรื่องอ่ะ มันคือ metroman ซึ่งเล่นเขียนบทให้แกตายตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็รู้ตัวว่า Megamind นั้นสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่กลับเป็นมันเนี่ยแหละ ที่จะคอยหาเรื่องกับเขาให้ได้ พอตายแล้วแกก็เลยหายไปเลย จนมันกลับมาเนี่ยแหละ สรุปว่า Megamind ไปที่รังลับของ metroman แล้วก็เจอแกในสภาพยืนกินแซนด์วิชอยู่ เรื่องราวทั้งหมดทั้งก่อนและหลังการตายของ metroman ก็คือว่าแกเป็นเอเลี่ยนเหมือน Megamind นั่นแหละ แต่แกดันหล่อแล้วก็มีพลัง แล้วก็ดันลงถูกบ้าน เขาเลยโดนปลูกปั้นให้เป็น hero และรักความยุติธรรม โดยเห็น Megamind เป็นวายร้าย เขาปกป้องเมืองมาหลายสิบปีด้วยรอยยิ้ม จนถึงจุดที่มันมีคนตั้งวันว่ามันเป็นวัน metroman อะแต่กลับกันเขากลับไปมองทุกอย่างที่เขาเป็น แล้วก็มองออกไปว่ามันใช่ตัวตนของเขาจริงๆเหรอ เขาช่วยชีวิตคนไว้เยอะ แต่เขากลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้น จากการจิตอาสาช่วยเหลือมันดันกลายเป็นภาระหน้าที่ที่มันหนักอึ้งขึ้นทุกวัน ชาวเมืองมีกี่ร้อยกี่แสนคน มันคือหน้าที่เขาคนเดียวใช่ไหมที่ต้องช่วยทุกคน จนการเจอกันกับ Megamind เขาก็ใช้ ability ชะลอเวลา ออกไปใช้ชีวิตดูหลาย ๆ อย่าง เขาเห็นเด็ก ๆ เล่นกัน เห็นนกบินอย่างเสรี เห็นพนักงานร้านอาหารทำงานพลาด มันก็ยิ่งทำให้เขาคิดออก ว่าเขาไม่เคยมีทางเลือก ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น แค่พอคนเห็นเขามีพลัง ทุกคนก็เลยอยากจะให้เขาเป็น hero แต่ตอนนี้พอเขานึกว่าเขาอยากที่จะหยุด มันก็เหมือนเขาเกิดใหม่ โดยการแกล้งตาย และกลายมาเป็น Music Man แกทิ้งเกียรติยศ hero ออกมาเป็นซูเปอร์สตาร์และไว้เคราซึ่งเชื่อผมดิมันน่าทำกว่าที่คิดนั่นนะสิ่งที่แกลงมือทำลงไปมันทั้งน่าเห็นใจ และก็เห็นแก่ตัวในเวลาเดียวกันอะแต่พอเล่านิทานจบแล้ว แกก็จับไหล่ Megamind แล้วก็บอกสิ่งที่จะเปลี่ยนความคิดของเขา ว่าเมื่อมีหยินย่อมมีหยาง ตราบใดที่มีอธรรม ธรรมะก็จะลุกขึ้นสู้ต่อต้าน นานกว่าที่เขาจะรู้ตัวว่าใจต้องการอะไร ตอนนี้มันถึงตา Megamind แล้ว ที่จะตามหาฝันของตัวเอง ถึงหลังจากนั้น Megamind จะไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่ตอนจบแกก็กลับใจจริง ๆ ก็เพราะว่าแกอย่างน้อยครึ่งนึงอะและนั่นคือสุดยอดของภาพยนตร์ที่ผมหาจุดบอดไม่เจอ ชื่อว่า Megamind ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ก็ format ใหม่รายการเราอะเนาะคิดเห็นยังไงก็ฝากบอกกันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พระเจ้าคุ้มครองแล้วก็จนกว่าเราจะเจอกันอีก
I'm bad I'm bad Thailand yeah.